สวัสดีค่ะ วันนี้กินนะซาซิมิปลาแซลมอน แล้วก็มีผักอ่ามีกระหล่ำข้างล่างนะคะ แล้วก็มีมะระ มีผักชี แก้มเก็บจากสวนนอกจาก มาเลยจ้ะ ราดเลย มาค่ะ มาทานกันเลยค่ะ ถ่ายจากมุมห้องครัวนะคะ เปลี่ยนมุมเนาะ เดี๋ยวจะเบื่อกัน ผักชีปลูกเองจากสวนหลังบ้าน อืม อยู่นอร์เวย์หาซื้อง่ายเนาะปลาแซลมอน อยู่เมืองไทยก็ไม่รู้ว่าเขาไปซื้อที่ไหนกันเนาะ ส่งไปจากนอร์เวย์ เคยไปตกเองนะคะ สามปีที่แล้วปลาแซลมอน ที่ทางเหนือเนาะ ชื่อเมืองลูฟูเตันนะคะ โอ้ย มันกระโดด แบบ เยอะมากแบบ <coughs> เคยเห็นปลาดุกในสระวัดไหม แบบนั้นเลยค่ะ มันว่ายทวนน้ำกระโดดสู้กับน้ำ เห็นกระตาแบบโอ้ ได้ตัวใหญ่ๆไม่ใช่จะดึงขึ้นง่ายๆนะคะ มันแข็งแรงมันสู้ มีแบบธรรมชาติแล้วก็มีแบบเลี้ยงเนาะ ปลาแซลมอนนอร์เวย์ เขาเลี้ยงในกระชังในในในน้ำทะเลกลางทะเลนะคะ ตัวมีแต่ใหญ่ๆกระโดด ปลาในทะเลนอร์เวย์ ตกไม่เสียเงิน แต่ถ้าเกิดปลาน้ำจืดปลาแซลมอนจะอยู่ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำทะเลนะคะพอถึงเวลาวางไข่มันจะว่ายทวนน้ำขึ้นมาตามแม่น้ำ เข้ามาตามช่อง ช่องแมกเนาะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร เราก็จะมาจากน้ำทะเลก็มาสู่น้ำจืด อันนั้นคือต้องเสียเงินถ้าเกิดมันอยู่ในน้ำจืด แต่เวลามันมาในน้ำจืดเราก็ไม่ใช่ว่าจะ ตกได้ง่ายๆนะคะ ต้องมีอุปกรณ์พร้อมมาก ไม่ใช่ว่ามีเบ็ดธรรมดาแล้วจะไปตกกะว่าจะไปจับปลาแซลมอน ไม่ได้กินนะคะ ที่ไปตกกับแฟนทางเหนือได้ประมาณ เกือบสิบตัวมั้งคะ ตกแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ไม่ใช่จะมีทั่วไปนะ คนไม่รู้แหล่งก็คือ มันไม่ได้อยู่ ทั่วไป มันมีแหล่งของมัน ทางเหนือ ปลาพวกนี้ว่ายน้ำไกล ถึงเวลามันก็ว่ายไป วางไข่ พอวางไข่เสร็จมันก็กลับลงไปน้ำทะเลนะคะ บางคนเข้าใจว่าปลาแซลมอนวางไข่เสร็จแล้วตายไม่ใช่นะคะ ปลาแซลมอน ถ้ามันวางไข่แล้ว เหมือนผู้หญิงแม่ลูกอ่อนเนาะเนื้อล่มค่ะเขาไม่กินกันเนาะ เขาก็จะ ใครบางคนบอกว่าปลาแซลมอนตายไม่ได้ตายค่ะ เขาไม่มาชำแหละขายนะ เนื้อมันไม่แน่นค่ะ เนื้อมันหลวม เนื้อมันล่ม เพราะฉะนั้นโรง โรงงานปลาเขาจะรู้ เขามีเครื่องวัด คุณภาพเนื้อปลานู่นนี่นั่นนะคะ อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Farida Channel by Norway นะคะ ขอบคุณค่ะ